กล่องเก็บเสียงเครื่องปั่นเนี่ยค่ะ มีคุณภาพในการเก็บเสียงการปั่นยังไงบ้างนะคะ เสียงของเขานี่มันต่างกันมากๆเลยเนาะก็น่าจะพอได้คำตอบนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่เป็นปัญหาคาใจหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ กล่องเก็บเสียงเครื่องปั่นเนี่ยค่ะ ที่เราวางขายกันเนี่ยเขามีสมรรถนะหรือว่ามีคุณสมบัติมีคุณภาพในการเก็บเสียงการปั่นยังไงบ้างนะคะ ดีหรือไม่ดีจำเป็นต้องมีหรือไม่นะคะ อันนี้ค่ะวันนี้เนี่ยก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ เปรียบเทียบการปั่นเมนูปั่นนะคะ ให้ดูกันเลยค่ะว่าระหว่างที่เราใช้กล่องเก็บเสียงกับไม่ใช้เนี่ยค่ะ เราจะได้เสียงที่มันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเน่ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาทำการทดลองกัน
Okay.
เครื่องปั่นที่เน่ใช้วันนี้นะคะเน่ใช้เป็นตัวเครื่องปั่น Alton นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องปั่นที่กำลังแรงสุดๆ ก็คือ 2,400 วัตต์นะคะ แล้วเขาสามารถปั่นเรียกว่าความแข็งๆของผลไม้แข็งๆแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ ทีนี้เวลาที่เราปั่นอะไรที่แข็งๆให้หนืดๆแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่ามอเตอร์ของเครื่องปั่นไม่แรงพอนะคะรับรองค่ะว่าปั่นไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเน่จะทำการเปรียบเทียบให้ดูนะคะ โดยที่ว่าเวลาที่เน่เปรียบเทียบเนี่ยค่ะเน่จะใช้ระยะเวลาในการตั้งกล้องเนี่ยที่เท่ากันเลยนะคะแล้วเน่ก็จะยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ยนะคะแล้วเครื่องปั่นเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นกัน2รอบนะคะ โดยที่รอบแรกเป็นแบบไม่มีกล่องเก็บเสียง รอบที่2เดี๋ยวเราจะมารู้จักกล่องเก็บเสียงแล้วเราก็จะใส่เครื่องปั่นเข้าไปกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เน่จะมาปั่นทำเมนูนะคะพีชปั่นค่ะเป็นเมนูง่ายๆที่เรียกว่าหลายๆร้านกาแฟก็สามารถจะทำขายได้เนาะแต่ทีนี้ที่สำคัญคือนี่ค่ะเน่ใช้พีชแช่แข็งนะคะที่เป็นแบบเอาออกมาจากช่องฟรีซแช่แข็งจริงๆเลยค่ะเราดูนะ เป็นไงบ้างคะเดี๋ยวดูนะคะนี่ค่ะอันนี้คือแบบแข็งเป๊กๆอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องปั่นของเราจะทำงานได้ขนาดไหนค่ะเดี๋ยวเน่จะใส่พีชนะคะเนี่ยค่ะแช่แข็งเป็นก้อนน้ำแข็งแบบนี้ค่ะอันนี้เราจะทำเป็นแก้ว16 ออนนะคะใส่ไปสักประมาณ4ชิ้นค่ะก็คือเรียกว่าพีชประมาณ2ลูกนะคะ เอาแบบเข้มข้นเลยเนาะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเน่จะใส่ไซรัปพีชนะคะวันนี้นะคะเน่ใช้เป็นไซรัปพีชของดาวินชีนะคะเราจะใส่ไป1ออนค่ะใส่ไปนะคะจะได้เพิ่มความหอมมากขึ้นค่ะ1ออนก็คือ4ปั๊มนี้นะคะ1 2 3 4นะคะเสร็จแล้วค่ะเราเพิ่มความหวานอีกนิดนึงเพราะว่าไซรัปแค่1ออนเนี่ยเน่ว่าเวลาที่เราปั่นน้ำแข็งรวมไปอะค่ะคือเขาเดี๋ยวเขาจะหวานไม่พอจะเบาเกินไปไม่อร่อยเนาะใส่น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะลงไป1ออนนะคะนี่นะคะ30 ml ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่านะคะลงมา3ออน คือถ้าไม่ใส่น้ำเปล่าเลยนี่ก็ไม่ไหวนะคะนี่ค่ะ สูตรของเราแค่นี้เลยค่ะเสร็จแล้วเน่จะใส่น้ำแข็งนะคะ1แก้วอันนี้เราจะใส่แบบพอดีพอดีนะคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยว2แก้วเราจะได้ใช้น้ำแข็งที่ปริมาณเท่ากันนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วแค่นี้เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นเครื่องปั่นที่กำลังไม่ไหวนะคะ รับรองค่ะว่าพีชแข็งๆแบบนี้ไปไม่รอดแน่ๆค่ะมาดูกัน นะคะ เปิดให้สะดุ้งนิดนึง โอ้โห อันนี้นะคะก็คือเป็นการปั่นโดยที่เราไม่ได้ใช้ไม้ปั่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าก็มีความเนียนแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเห็นไหมคะแต่ว่าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้จะทำโดยการที่ว่าเราจะเอาไม้ควงลงไปควงด้วยนะคะ เราจะได้ยินเสียงตอนที่เราเปิดเครื่องอะค่ะแล้วก็มีความใช้ไม้ควงเนาะจะได้แบบเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ปั่นต่อนะคะ เราก็ไม้ควงลงไปควง โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะคะสำหรับเวลาที่เราปั่นอะไรที่เหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะ เป็นไอศครีมแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ลองดูเนื้อเขานะ ตักแบบมาเป็นก้อนเลยนะคะ เป็นไอศครีมพีชได้เลยเห็นไหมคะ นี่ไม่มีความเหลวด้วยนะ ซึ่งถ้าหากว่ามอเตอร์เครื่องปั่นที่แบบว่าไม่แรงขนาดนี้ค่ะ ไม่ได้แน่นอนเห็นไหมคะ มากันแบบเป็นก้อนๆเลยเห็นปะ แล้วคือเน่ตักเป็นช้อนๆให้ดูเพื่ออะไรได้เห็นว่าเห็นไหมคะ คือเนื้อพีชเนี่ยคือเขาเนียนไปเลยค่ะ เห็นไหมจากที่แบบเป็นก้อนแข็งๆเมื่อกี้นะคะ ไม่มีความแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ เนียนไปเลยเป็นไอศครีมพีชไปเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เป็น Slurpee พีชไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำเป็นแบบที่เราใส่ในกล่องเก็บเสียงกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องเก็บเสียง iMix นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีหน้าต่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาอธิบายการใช้งานให้ดูว่าเขาเนี่ย ทำงานยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นกล่องเก็บเสียงอะคริลิกค่ะ ลองดูความหนาของเขานะคะ มีความหนาเนี่ยว่าน่าจะประมาณเกือบแบบเรียกว่าเกือบเซนเลยนะคะเนี่ย ทีนี้ค่ะเราจะเห็นว่าข้างหลังนะคะ เขาก็จะมีหน้าต่างให้เราเปิดค่ะ ก็คือเป็นช่องสำหรับให้เราใส่ปลั๊กไฟลงไปนะคะเนี่ยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นไม่เกะกะค่ะ นี่เราใส่ปลั๊กไฟแล้วเป็นแบบดูดเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นแม่เหล็กของเขาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยดูดเห็นไหมโอเค เราก็จะมีฝาข้างบนค่ะ ฝาข้างบนตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับเวลาที่เราอยากจะควงไงคะแบบที่เน่ควงเมื่อกี้นะเนี่ยค่ะเราสามารถที่แบบว่าเปิดแล้วเราก็เอาไม้ควงอะค่ะไปควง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 ได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ควงก็ปิดเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ฝาใหญ่ค่ะนี่ก็คือสำหรับเวลาที่เราจะดึงโถออกมานะคะ หรือบางทีพอเราปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ มีฝาหน้าให้อีกนะคะ ฝาหน้าตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ย ฝาหน้านี้ก็คือสำหรับบางทีเราต้องมาเล่นโปรแกรมอะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเน่จะลองใส่เครื่องปั่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองปั่นกันนะคะ เอาเครื่องปั่นใส่ ก่อนที่จะใส่เครื่องปั่นเดี๋ยวเราเอาปลั๊กถอยไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอาปลั๊กสอดออกไป โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเน่ก็สอดปลั๊กไฟมาข้างหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องปั่นของเราก็อยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ปิดฝาได้นะคะ อันนี้ก็คือเปิดได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเน่ก็จะมาทำสูตรเหมือนเมื่อกี้เปียบเลยนะคะ ก็คือพีชแข็งๆเนี่ยค่ะ4ชิ้นนะคะ2ลูกใส่ไปนะคะ1 2 3 4นะคะ4ชิ้นนะคะของพีชค่ะ แล้วเนี่ยก็จะมาใส่ไซรัปพีชนะคะ1ออนหรือว่า4ปั๊มเหมือนกันค่ะ1 2 3 4ค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ1ออนค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผล1ออนนี่ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ3ออนค่ะ จะเห็นว่าสูตรเดียวกันเด๊ะๆเลยนะคะ นี่นะคะ3ออนค่ะ น้ำแข็ง1แก้ว น้ำแข็ง1แก้วแบบพอดีพอดีเหมือนกันเลยนะคะ ใส่เลย ปิดฝาเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาเปิดนะคะ เปิดโถเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ไปค่ะ เราก็คือสามารถเปิดขึ้นมานะคะ แล้วเราก็มาเปิดการทำงานตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเน่ก็มายืนอยู่ตรงจุดเดิมตำแหน่งเดิมนะคะ เป็นไงบ้างคะ น่าจะพอเปรียบเทียบได้นะคะ ว่าเสียงของเครื่องปั่นนะคะ ที่เราได้ยินเนี่ยเป็นยังไง ทีนี้เดี๋ยวเน่ก็จะมาทำการควงนะคะ ว่าถ้าเราเปิดฝาออกมาควงเนี่ยค่ะ แล้วเราจะได้เสียงเป็นยังไงนะคะเปิด ควงค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ การปั่นของเขาในขณะที่เขาอยู่ในกล่องเก็บเสียงค่ะ เงียบกริบเลยเนาะสมมุตินะคะ พอเราได้อย่างที่เราต้องการแล้วค่ะ เราก็ต้องเปิดนะคะ แล้วก็ปิด แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็เปิดหยิบโถมาค่ะ มาดูเนื้อของเขานะคะ นี่ค่ะเป็นไอติมเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะไอติมพีชค่ะใส่แก้วนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะตักนี่เป็นไงคะเป็นก้อนเหมือนกันเลยเป็นไอศครีมเนียนๆเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราก็ได้มาเป็นไอศครีมพีชนะคะตกลงแล้วเป็นเราทำไอศครีมแล้วเราทำพีชปั่น นี่เห็นไหมคะมาเป็นก้อนเลยจ้าไม่มีความแบบเป็นเนื้อพีชที่เหลืออยู่เลยเห็นไหมคะเห็นความแรงของเครื่องปั่นไหมเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเครื่องปั่นที่แบบปั่นได้แบบคือของแข็งๆได้เนียนขนาดนี้ค่ะจริงๆเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือมอเตอร์เขาต้องแบบยิ่งใหญ่มากอะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เวลาที่เราไม่ได้ใส่กล่องเก็บเสียงกับเวลาที่เราใส่กล่องเก็บเสียงเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเสียงของเขานี่มันต่างกันมากๆเลยเนาะไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าเราดูจากวิดีโอจะพอเปรียบเทียบได้ไหมนะคะแต่ว่าถ้าเน่ยืนอยู่ตรงนี้คือแบบว่าเปรียบเทียบชัดเจนมากนะคะโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาชิมนิดนึงนะคะว่าไอศครีมพีชที่เราอุตส่าห์ทำเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะตกลงพีชปั่นหรือไอศครีมพีชคะเนี่ย แต่สูตรนี้เดี๋ยวจะได้ลองสูตรไปด้วยเลยไง หุยอร่อยอ่ะหุยพีชแบบพีชเลยอ่ะเปรี้ยวๆไม่หวานมาก ถ้าอยากได้หวานกว่านี้เพิ่มน้ำเชื่อมนะคะอีกสักครึ่งออน ก็จะแบบสำหรับแบบคนที่แบบอยากขายหวานๆแต่ว่านี้เนี่ยว่าจะมีความเปรี้ยวของพีชโอเคแล้วค่ะค่ะเน่ก็มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะคะสำหรับกล่องเก็บเสียงเครื่องปั่นค่ะที่ท่านถามเข้ามานะคะว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องใช้ไหมหรือว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับการที่เราไม่ใช้ค่ะก็น่าจะพอได้คำตอบนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยค่ะหรือกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะถ้ายังไงแล้วเนี่ยมีคำถามอะไรหรืออยากให้เน่มาแชร์ความรู้อะไรก็บอกเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้อีกค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะกับ การดูการรีวิวของเน่ค่ะมาเปรียบเทียบการใช้เครื่องปั่นนะคะที่มีกล่องกับไม่มีกล่องเก็บเสียงค่ะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ